G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก Overclocker เลือกใช้
สวัสดีครับ OverclockzoneTV Season สอง นะครับ วันนี้อิงก็มากับบอร์ดระดับ Mini ไอ ที เอ็กซ์ นะครับ จุดประสงค์ของบอร์ดนี้ก็แล้วแต่นะครับ เอช ที พี ซี หรือว่าจะประกอบคอมไว้ใช้งานใส่เคสเล็กๆ เพื่อให้เราทำงานง่ายๆนะครับ ไม่เกะกะพื้นที่อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าบอร์ดตัวนี้จากทาง Biostar Model เอ็น สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ เอ็น เอช นะครับ เป็นบอร์ดที่มี ซี พี ยู built in มาในตัวบอร์ดเลยนะครับ ซี พี ยู เป็นของ Celeron ส่วนบอร์ดจะเป็นยังไง เดี๋ยวอิงพาไปดูครับ ก่อนอื่นเรามาดูตัวกล่องก่อนเลยนะครับ ตัวกล่องก็มีขนาดเล็กกระทัดรัดตามตัวบอร์ดนั่นเองนะครับ โลโก้ Biostar เอ่อโปรโมทตรงนี้เลย หก plus experience ซึ่งก็ลองอ่านดูนะครับ Audio Video Speed Plus Protection Durable ดี ไอ วาย Plus ก็คือ ตามนี้นะครับ ทุกอย่างดูเหมือนออกแบบมาสำหรับ เอช ที พี ซี หรือว่าการใช้งานพวก Network Internet นะครับ ตัวนี้ ชื่อรุ่น เอ็น สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ เอ็น เอช ก็มาจาก ซี พี ยู นะครับ Celeron เอ็น สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ นั่นเองนะครับ ทางด้านหลังกล่อง ก็บอกฟังก์ชันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็น ห้าจุดหนึ่ง เอช ดี Audio รองรับ DirectX สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อ Super Speed LAN SATA นะครับ อันนี้ก็มีครบนะครับ แรมรองรับ ดี ดี อาร์ สาม เดี๋ยวเปิดกล่องให้ดูดีกว่า อ่ากล่องนะครับก็ เดี๋ยวหยิบ bundle ออกมาก่อนละกัน ดู bundle กันนะครับ อย่างแรก อันนี้นะครับเป็น ซี ดี bundle หรือว่าพวก driver ต่างๆ แผ่นปิด Back ไอ โอ Panel นะครับ เรียบๆ ไม่มีอะไรมาก สาย SATA ชุดละเส้นนะครับ มี สอง ชุดคือ สอง เส้นทั้งหมด คู่มือของเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ อ่ารายละเอียดต่างๆ ต่อมาเดี๋ยวดูตัวบอร์ดครับ บอร์ดก็นี่ดูไซส์มือผมนะครับ Mini ไอ ที เอ็กซ์ นะครับ มาตรฐานเลยนะครับ ไซส์นี้ ซี พี ยู ตรงกลางนะครับเอ่อ Intel Celeron นะครับ โมเดล สามหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ก็เป็น Quad Core ความเร็ว หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์ นะฮะก็ น่าจะพอเหมาะกับพวก เอช ที พี ซี นะครับ ตัว sink ก็อย่างที่เห็นนะครับ ไม่มีพัดลมนะครับ เป็นอลูมิเนียมธรรมดาธรรมดา แต่ว่า ซี พี ยู ตัวนี้ก็ ไม่ได้ปล่อยความร้อนออกมามาก ไม่ได้กินพลังงานมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ sink ตัวนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ส่วนตัว พี ซี บี ก็จะเป็น พี ซี บี แบบ moisture proof พี ซี บี นะครับ หรือว่าแปลตรงตัวนะก็คือกันความชื้นนั่นเองนะครับ ก็พวก เอช ที พี ซี นี้ก็ ออกแบบมาทำงานทั้งวันนะครับ บางคนก็ใช้โหลดไฟล์ บางคนก็ดูหนังกันยาวๆบ้างนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหา เพราะว่า เขามีพวกฟังก์ชันพวก over voltage protection over current protection แล้วก็ overheat protection นะครับ หรือว่าพวกฟังก์ชันป้องกันพวกกระแสไฟกระชากไฟเกิน หรือว่าความร้อนนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าเรามาดูเรื่องสเปคกันต่อ อันนี้ แรมนะครับจะเป็น แรม ดี ดี อาร์ สาม แอล นะครับหรือว่า แรมประเภทพวก แรมโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับรองรับ bus สูงสุดที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับทั้งสองช่องนะครับก็คือแต่เราสามารถใส่ได้แค่แปดกิกะไบต์นะครับต้องใส่นี่ด้วยนะครับช่อง เอ หนึ่ง ก่อนนะฮะตรงนี้ ส่วนถ้าเราจะใส่ สิบหกกิกะไบต์นะครับก็รองรับแค่ หนึ่งพันหกสิบหก เมกะเฮิรตซ์นะครับในส่วนของ bus ตรงนี้ ชิปเสียงนะครับก็จะเป็นพวกอันนี้นะครับชิปก็ออกพวกข้างหลังตรงนี้นะครับเป็นชิปของ Realtek นะครับก็ Realtek เอ แอล ซี หกหกสอง นะครับหก Channel ส่วน LAN นะครับก็เป็นชิปของอันนี้นะครับ Realtek ที อาร์ แอล แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เอช นะครับ Gigabit LAN ก็ตามนั้นนะครับก็จะมีพวกฟังก์ชัน LAN Protection อะไรด้วยนะครับพวกนี้เพราะเป็น เอช ที พี ซี Capacitor นะครับก็จะเป็น Capacitor แบบ Extreme Durable Capacitor นะครับหรือว่า Capacitor ที่ทาง Biostar เคลมมาว่ามันสามารถใช้งานได้ยาวนานผ่านพวกการเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันอะไรก็ได้ไม่มีปัญหานะครับในจุดนี้ ในส่วนของ storage นะครับก็จะมีนี่เลย สอง พอร์ตนี้เป็น SATA Super Speed นะครับที่ทาง Biostar เรียกนะครับ ส่วนข้างล่างนี้จะเป็น พี ซี ไอ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับที่เห็นตรงนี้ก็ต่อออก ยู เอส บี สามจุดศูนย์ หน้าเคสได้นะครับตามมาตรฐานของบอร์ดทั่วไป มาดูที่ Back I O Panel บ้างนะครับ Back I O Panel ก็เริ่มที่ตรงนี้ก่อนเลย เป็น พี เอส ทู นะครับ พี เอส ทู สอง ช่อง สีเขียวก็เมาส์ สีม่วงก็คีย์บอร์ดนะครับ ถ้าใครเคยใช้คอมรุ่นแรกๆก็น่าจะเคยเห็นชินตากันดีนะครับ สีม่วงตรงนี้นะฮะ เอ่อ วี จี เอ output นะครับตรงนี้ ขยับมาจะเห็นว่ามี เอช ดี เอ็ม ไอ output ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สอง ช่อง สองจุดศูนย์ สอง ช่อง Gigabit LAN นะครับ ในส่วนของช่อง ยู เอส บี เนี่ยจะมีเทคโนโลยี ยู เอส บี Boost Function ด้วยนะครับ ซึ่งทาง Biostar ได้เคลมมาว่าสามารถชาร์จพวกอุปกรณ์ของยี่ห้อ Apple ได้เร็วขึ้นกว่า ยู เอส บี มาตรฐานถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ตามนั้นทางด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นแจ็ค สามจุดห้า นะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับ Biostar เอ็น สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ เอ็น เอช นะครับ บอร์ดขนาด Mini ไอ ที เอ็กซ์ ซึ่งไม่ได้จำเป็นนะครับว่าจะต้องใช้เป็น เอช ที พี ซี นะครับ หลายๆคนอาจจะไปใช้อย่างอื่นก็ได้ใช้เล่นเน็ตใช้ทำงานแบบ basic basic ก็ได้ทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าการออกแบบของมันก็ออกแบบมาเน้นใช้งานเรื่องความทนทานนะครับ Performance อาจจะไม่ได้สูงอะไรเท่าพวกคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะทั่วไปนะครับ แต่ว่าเน้นเรื่องประหยัดพลังงานด้วยเช่นกันนะครับ ราคาก็ไม่น่าจะโหดอะไรมากนะครับ กับบอร์ดที่มี ซี พี ยู แบบ on board มาด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางบริษัท Biostar นะครับที่ได้ส่งบอร์ดตัวนี้มาให้ได้สัมผัสนะครับยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockzoneTV ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ในสดหน้า สวัสดีครับ
ติดตามอิงและรายการ OverclockzoneTV ว่าจะมีฮาร์ดแวร์อะไรเจ๋งๆ มานำเสนอเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ